รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา วันนี้นะคะครูพินมารีวิวน้องกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ รุ่นใหม่นะคะจากครูสิตากันนะคะ อันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ สวยมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ความเฮงกันนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ กับตัวนี้นะคะจะเป็นรูปเกือกม้า อันนี้นะคะ รุ่นนี้มี2อันเลยนะคะ เกือกม้า ตัวนี้นะคะความหมายดีมากนะคะ เป็นความเชื่อจากยุโรปนะคะ สัญลักษณ์เกือกม้าเนี่ยจะนำพาความมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟู และดึงดูดเงินทองมาให้เรานะคะ มาให้กับผู้ครอบครองค่ะ ตรงเกือกม้านี่นะคะ เราจะเห็นว่ายังมีนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ อัญมณีนพเก้านะคะ 9 เม็ดเลยนะคะ มีทั้ง2อันเลยนะคะ บอกเลยว่าผู้ใดได้ครอบครองนะคะ อัญมณีนพเก้านะคะ บอกเลยค่ะว่าจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ จะพบแต่สิริมงคลนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยที่สำคัญนะคะ ตรงกลมๆตรงนี้นะคะ กลมๆเนี่ยเป็นรูปลูกโลกนะคะ บอกเลยค่ะเป็นลูกโลกนะ แล้วก็เขาจะยังมีตัวนี้เนาะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน เป็นตัว Infinity นะคะสองฝั่งนะคะ หมายถึงนะคะความมั่งคั่งนะคะ ที่ลงมานะคะสู่เรานะคะจากโลกใบนี้เนาะแล้วก็สัญลักษณ์ความเฮงยังมีอีกนะคะ ทุกคนดูค่ะ อันนี้นะคะเป็นซิปนะคะของเขาจะเป็นซิปรูปเกือกม้ามีทั้งหมด2ซิปนะคะ ด้านนอกเปิดมาข้างในค่ะ เปิดมาข้างในนะคะ ข้างในโอ้โหเป็นสีแดงสีแดงเนี่ยตามความเชื่อของคนจีนเลยนะคะ ตามฮวงจุ้ยเลยบอกว่าเป็นสีที่มงคลนะคะ กับสีแดงนะคะ เคยเห็นคนจีนไหมเวลาแต่งงานแล้วใส่ชุดสีแดงๆนั่นแหละค่ะเหมือนกันเป็นสีที่มงคลมากนะคะ เปิดมาจะมีซิปเล็กๆ อันนี้เป็นช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะ รวมๆแล้วนะคะ กระเป๋าที่ดีจะต้องมี3ซิปนะคะ จะเฮงและมงคลมาก ช่องใส่ซิป แล้วก็กระเป๋าที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจะต้องมีช่องใส่บัตรนะคะ นี่เลยค่ะ8ช่อง นะ4แล้วก็ฝั่งนี้อีก4ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือตามหลักฮวงจุ้ยเลข8หมายถึงเลขที่ร่ำรวยนะคะ หมายถึงความร่ำรวยนะคะ แล้วก็นะคะของเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นกระเป๋าที่นะคะ บอกเลยแค่รูปทรงนะคะ ถูกหลักฮวงจุ้ยมากๆเลยนะคะ รูปทรงกระเป๋าที่ดีนะคะ ต้องเป็นรูปทรงลักษณะท่อนไม้ ทรงยาวแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนท่อนไม้ ท่อนไม้เนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เขาหมายถึงการเจริญเติบโตนะคะ ของเงินของทองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเฮงมากกับกระเป๋าดักทรัพย์ของเรานะคะ เราไม่ได้ปลุกเสกหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นกระเป๋าที่ออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยระดับโลกนะคะ แล้วก็นำสัญลักษณ์มงคลนำอัญมณีมงคล อัญมณีนพเก้ามาฝังอยู่ในตัวนี้นะคะ แค่นี้ก็ถือว่ามงคลแล้วค่ะทุกคนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพม่าเนี่ยถูกรางวัลที่1ไป2คนแล้ว คนแรกนะคะถูกไป เท่าไหร่นะ ประมาณ100 ล้านอะตีไปเป็นเงินไทยประมาณ2ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ไม่ใช่เมื่องวดที่แล้วอ่ะอาจถูกไปอีก600 ล้านนะคะ กับพม่านะคะ แล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยจะมีคนไทยนะคะ ถูกรางวัลที่1 12 ล้านนะคะ กับลอตเตอรี่ อันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าไม่เฮงจริงก็คงไม่มีรีวิวนะคะ ถูกรางวัลขนาดนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่านะเฮงจริงปังจริงกับความมงคลของเขานะคะ มีหลายสีมากเลยค่ะทุกคนคะสำหรับใครที่อยากได้ของขวัญของฝากนะคะ หรืออยากเปลี่ยนบ้านให้กับเงินของเรานะคะ ในวันปีใหม่นี้นะคะ ในปี 2564 นี้แนะนำเลยค่ะว่าเอากระเป๋าดักทรัพย์ของเราไปนะคะ เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆ ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเงินเข้าง่าย เงินออกยากดักทรัพย์เก่งสมชื่อค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ครูพินไปแล้ว